สบายดีพี่น้อง เข้ามาโม้บุญ ไอ้หน้าโลงเนาะ เฮือนไอ้หน้าโลงพี่น้อง เข้ามาโม้บุญแล้วแหละล่ะ แล้วว่าเฮากินข้าวกินน้ำกันเบิดสุผู้สุคน แต่ว่าก่อนอื่นน่ะสิเอาน้ำแม่น้องลิงก่อนพี่น้อง เปิดหน้าเปิดตาให้ FC ได้เบิ่งแหน่ มีน้ำหยังแน่นี่นะ โอ้ เออ เอาอันนี้ก็ได้นี่ เออ เอาเฉาก๊วย เอาให้เพิ่นก่อนก็ได้ แล้วเข้ามาในพี่เด้อ นี่บ่ โอ้
สวัสดี
จ้า กินข้าวอิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็นั่งเม้ามอยกันนี่แหละจักหน่อย
คันว่าอยากซื้อกินน้ำเคี้ยวกันได้นี่ คันเขาซื้อแล้วกันน้ำเคี้ยว ต้องแตกมันดอกกินตัวนี้แหละ
มากัดกันเอา จกออกมา โห โชว์อีก โอ้ย
คอลลาเจน คอลลาเจน ดีโพด คอลลาเจนดีโพด เอาไปมันครบ ขอกันจะมีเห็น
โอ้ย จนเขาอิ่มเลย
จังบอกไม่เด้อ รอกิน อยากกินตับแม่เสี่ยวนี่ ไปจู้กันแต่เมื่อคืนนะ คอยไม่กิน คอยอยาก
อยากเป็นมือสังหารเปล่า
บ่ คอยถ่า คอยถ่าเอาลงหม้อ ตอนมันสั่นยึกๆ นะ
ถ่าจุ ถ่าจุเนาะ
ถ้าอีแล้วอีแล้วก็จุกินหมดแล้วว่าเฮ้ย ซีกับไอ้เอื้อเด้อ
นั่นมีแต่แต่งมากับแม่นะ ให้แม่น้องลิงนั่น ผ้าขาว เออ ให้นั่ง
แม่กันมากิน
เออ ให้มานั่ง มานั่งกินเดี๋ยวพี่ ในสายเจ้าเดาอีหยังก็ว่าเดาถืกนะ
เดาเอื้อย
ว่า
โคตรต่ำปลาเราไปติว
เออ
ใส่น้ำแข็งที่
อย่างมันอยู่ที่เวลา
ของฉันคือบ่ได้ เดี๋ยวเด้อ
มือก่อยกับบ่ได้บายยังดอก มือก่อยกับบ่ได้จกยังดอก
นั่งตักเมีย
เขาบ่ได้ไปฮักนี่เดี๋ยวเฮ้ยมือว่านี่ยังขึ้นมาเขาไปซื้อเกิบ
อย่าว่าไปตีท้ายอยู่หน้าเฮือนไปนั่น
อันเขาไปเกี่ยวรถ
เพิ่นก็เป็นนอนบ่หลับบ่ได้
เออ เพิ่นเอาก่อนที่
เออ
ทำท่าเจ็บ
น้องไอลงมาแล้วพี่น้อง
เรียกร้องความสนใจ มันอยู่ใต้ก็ไปนั่นบ่นี้คือเก่า
นี่ เอามาซะ เสียไว้
ในงานก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง พู้น ทางผู้เขาเจ้ากะกองบุญ แล้วก็เบิ่งลายมือเนาะ
เออ อันลีได้มี พันมีไปหา ไป
ไปแม่ เนาะ นาย ไอ้
จะไปหาแนมเด้อ แล้วที่แรงเด้อ บอกให้เด้อ เฮ้ย มันก็คือกันเด้อ อันนี้ก็มันสิแตกกันกูในโรงเรียนนั่น
ก็ได้กัดกันละเนาะ
ปากยิ่งกว่าแสง
บ่เสียไปน้ำ
กะเดียวว่าบ่ไหวเอ้ยกำ
โอ้ย เอ้ยกำนะ เอ้ยกำนะมันก็ได้กินแต่ผู้เขาบ่ย่านผีนั่นแหละ ผู้เขาย่านผีก็มันสิได้กินก็บ่
เนี่ย ได้จังว่าไปเอากินอยู่ป่าซะ
ฮะ
ได้จังว่าเราเอาไปกินอยู่ป่าเขาย่านผี
โอ้ย เอ้ยกำนะมันก็ได้กินแต่คนผู้เขาบ่ย่านผีแล้วกัน คนเขาย่านผีมันสิได้กินเขาบ่
เนี่ย
เขาก็เต้นนี้
บัดเอื้อยนี่เด้ซะ
โอ้ย ห่า อันนี้มันก็สิแตกเบิดคือกันนั่นแหละ เขาบ่ย่านหัวโปกมัน คนผู้เขาเคยได้สิแตกเขาก็บ่
มานเด้อ
ได้มานได้
โอ้ย
มาน
เออ
มานอยู่แล้ว เขาจุดผีได้มันด้วยฝั่งฉันหน้าผู้เดียว เขาว่าโอ้ยมานมันไปถือมันสิแตกหน้ามันพ่อใครทำเดียว
เออ
เนี่ยพวกนะกา
เฮ้ย ไปนำกันแล้ว
บ่ได้ฮู้เมื่อขี่ม้าอีหยังกา
ไปนำกันเฮ้ย มันห้อยปากไก่เขามาจูดแดงใจให้สักมาเที่ยงคืนผู้เดียว นางเอ้ยโปกกับนางเอ้ยเลิกคนกับมาน ไปกินข้าวเฮ้ย ไปหาข้าวมาให้กินก่อน
กินแล้วให้กินแล้ว
เฮ้ยกับมานเฮ้ย มันขึ้นมามันถือให้คำเดียว ในตรงหน้า
มานผู้ชายน่ะเอาลักเอาไปกินอยู่โกนห้วย
เอาไปกินในคันนานี่นะเฮ้ย ปลาลอรีปลาลอรี
เดี๋ยวจะกินใจ
ปลาคือบูปลาน้ำลงไทยลงไปแนวใดมันจะขึ้น จะขึ้น โอ้โห เอาลงไปกินนะครับ
ข้าวหมูกิน
ตั้งอลีไดนางนั่น
เนาะ
โกนห้วยน่ะก็มีแต่น้ำไผ่
นางยิ่งอาจไปทางเลิกค่ะ
ไปหาข้าวมา มาโพ
เพิ่นรับความสบาย
อดได้
อดบ่ได้
เฮ้ย บางจีเว่า ตอนนั้นเป็นแขก ตอนนี้เป็นเจ้าภาพแล้ว
นะโทรมาก็เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพ โทรยังไม่มาก็เป็นแขก เจ้าตำนาน เพิ่นเป็นตำนานกว่าเจ้าแล้ว
นางบ่อยู่แล้วสติกัดนางโลด
เดี๋ยวรอนางมาก่อนนะ แต่นางกับ
กินซิราคาแขวได้เด้อนะ
ฉันเลยมาแล้วก็ตำบักหุ่งเฟซกิน
เออ กินเลย
แน่มาแบบ
เอ้า
ไม่กิน น้อยใจแล้ว น้อยใจแล้วว่าบ่มาจักเทื่อว่า
น้อยใจ
เอาไป เขาเอาเงินเพื่อยาซัน
นี่ได้มันทิ้งไว้ในนี่นี่ 20 บาทนี่นะ
น้อยใจแม่ย่า
20 บาท
ค่ะ
ไปเอาน้ำให้โพ ให้เฮ้ย พาข้าวกับพ่อแม่เนาะ
จะกินลายแท้
อ่ะแต่ก็เขาแพงเขาก็เรียกมันใหญ่แต่ว่า
น้อย มึงเป็นเจ้าภาพตอนไหนคะ
อ้าว
กินยังเป็นแขกอยู่
ก็ว่าให้กัดผู้นี้เขาก็เรียกว่าท่านผู้นี้บ่บาดนีนะ
เขากัดผู้นั้นแล้ว แล้วเขากัดผู้นี้ต่อดิเออ
อีกแล้วบ่ ป้าเป็นเห็นรถเนาะ เฮ้ย กระตกเนาะ
ตะกี้เรา
สิบ่ออกหน้าอุตส่าห์ได้ผู้จ้องเขมือบก็นั่งพึ่งวึ่งอยู่ เฮ้ย มันก็ต้องแรงๆ ว่าแต่ว่า
หอมแก้มดูบาทหนึ่งเอาเขามาให้
บ่ได้จ้า คนหลายก็หอมเจ้าคนหมดแล้ว
<coughs> เนาะ
เจ้าเย็นไม่เกินเด้
<laughs>
มาเลยมือแล้วนั่งเป่าแต่สิไปแล้วไหน
คือบ่ชวนผัวหลานางมาแน่
ผัวหล่าเด้ซะ ผัวหล่าเด้ซะ ยังมีตื่น ผัวหล่า
ผัวหล่าซะ
ผัวหล่าตุ๋ย
นี่เพราะว่าฉันบ่มีผัว
อืม
ผัวหล่าเจ้าหันดี
ฉันบ่มีเพื่อนมีแต่ผัวด้วย ฉันยังเอากะหน้าเข่าออกไปกินก่อนนั้นเลย
กัดเนาะ
ไปกินอยู่แต่ก็เฮ้ยแจ๋บ้าน
กัดเนาะกัด
ในโรงเรียน
ในโรงเรียน คือฮู้
ฮู้ตรงไหนนั่นพ่อมือเดียวกัน
แม่
กัดแขวไว้อยู่แล้วกัดแขวไว้แล้วรอจังหวะ
มันอยากไปเล่นสงกรานต์ มันก็เก็บน้ำเอ้ยแล้วมันโตมันอยากไปเล่นสงกรานต์ อยากไปตะกินเด้อ
เออ
แนวใดคือว่าช่วงสงกรานต์
เออ ช่วงสงกรานต์ โอ้ย มันก็มาหาเอ้ย แต่ว่าเขาว่าเขาอยากไปเล่นสงกรานต์ แต่มันบ่อยากไป
<laughs> เออ แม่นหรือบ่แม่น
เอ้ยไง
เออ
ตะกี้มันมีกกประสาบ เอ้ย ก็ไปคือกกประสาบ ย้อนลงมากินได้ในห้องพักอันศาลานั่งงับ
เกิด
เออ
คนหรืองูเขียว
โคตรอีแล้วโอ้ย ผู้ชายปีนลงมาให้กินเนาะ
เพิ่นน่ะเห็นไปเบิด
ปีนย้อนหัวลงมา
แล้วจะป้านางอันนี้มันปิดบังฉันบ่ได้เด้อ ฉันถูก
บ่อยากเว้าให้มึงซื่อๆ อีน้อย
เนี่ย
เธอบ่ได้ฮู้เรื่องของฉันเด้อ
เว้าโลด
เว้าโลด
มันบอกว่ามันเสื่องหางหนี
เว้าโลด
เขาบ่ฮู้เรื่องฉัน
ถ้าเจ้าฮู้น่ะเปิดเผยโลด
เขาบ่ฮู้ดอกเรื่องของฉันนะ
อีต่อมมากัด
อืม
จนปากบ่ออกอีต่อมกัด
นี่แหละเขานี่
ใช่ หนีไปฮอดหน่วยก็มันก็ยังนำไป
เออ
อย่ามาบอกฉันเป็นเทเด้อ
นำไปตีเขาแล้วก็กินเขาแล้วเหรอ
บังคับกูเอา เขาบ่ให้ก็ตีเอา
อย่ามาบอกเด้อ
เพื่อนเขาเอาไปแก้ไว้กับหมู่อื่น
เออ คือมาค้างเมื่อดู ที่หน้าเฮือน
กระเทยกีรักอันนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
กุญแจเขาลักล็อกสองชั้นสามชั้นกระทุบ
นั่นเฮ้ย พอเขานำถือเขาทุบกุญแจ
เฮ้ย ผู้ชายมา อีนี่เป็นแม่ตีเฮือนทันทีเฮ้ย ผู้หญิงทันที
เอ้า เก็บคนรู้พอดี ปกติแต่ใดมา เก็บอีน้อยเก็บ
เก็บเลยเฮ้ย จะรับไข่เก็บเก็บ
รับไข่ว่ะ แม่ย่าก็ยืนเบิ่งอยู่ทางพุ่น ว้าย
เอาหน้าได้ป่ะ เอาได้ป่ะ
เอาหน้า มากินข้าวก่อนเลย
หันไว้ หันไว้
ผู้ชายกับมาโอ้โหเป็นแขกเลย
เออ แต่อยู่ว่าอยากเก็บถ้อย เดี๋ยวบอกอันนี้ก็ได้
บ่แล้วเฮ้ย เฮาเป็นแขก คือโตเป็น <coughs> ว่าที่ไพ่เฮ้ย
ไปรับไข่เฮ้ย อย่าไปใส่ยาเด้อ
นี่
ได้ที่บ่ ย่าได้ที่
เออ อย่าไปใส่ยาเด้อ ไปรับไข่เด้อ สิเก็บแล้วเด้อ เฮ้ย มึงอุ่นเดี๋ยวให้กระต้มคุ้มเดี๋ยวนี้
เออ
เออ จะเอาไปเอามาตื้มกัน
<laughs>
บ่แม่น เขาว่า โอ๊ย มันออกจากบ้านเฮาไปเฮิงแล้วมันผู้หญิงคือผู้ชาย กูว่านั่นนี่ โอ้ เขาโซเลกันนั่น
บ่ต้องสงสัยดอก กูน่ะคือเก่าเลย
คันได้กัดกันแล้วก็จะแม่นม่วนพี่น้องเอ้ย
มีห้าต้มอันนี้คือมาจากทางมือนะ
เอาใส่น้ำแข็งเลย
จ้างนี้
กูบอกให้ไปลงพื้นไว้ชม
จะก็เบิ่งจากสี
ลงลึกๆนั่นจะเย็นข้าวเดียว
เอาใส่ เอาค่าทงดำรถเนาะ
เออ ค่าทงดำนี่ลงลึกๆ กวาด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  มันก็แนม
ในงานก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง งานแจก งานน้อย
ๆ อยากไปหามันแม่
โอ้ แม่น้องลิงมาค้าขายเครื่อง แล้วก็ทางพู้นก็ฮ้านขายเครื่องอีกพี่น้อง แล้วก็ศาลากลางบ้าน เฮือนก็ถี่ๆ กันพี่น้อง มันแออัดแน่จักหน่อย แถวนี้นะ แล้วก็
จะแจกขนาดไหนนี่ได้ จะทิมแซ่ทิมแซ่จะได้เก็บได้นี่ได้ มันคือเลิฟ 1,000 กีบ เขาอยากยา เขาอยากขางัว หืนบัดได้คืนได้ 15,000 ได้กำไร 5,000
ยังได้กำไร
ได้ 17,000 ได้กำไร 5,000 ยาบัดนี้ ฮะ
เล่นแนวใด
ให้เล่นเงินกีบ เขาเป็นคนลาวเมื่อคืนนี้
โอ้
เขาก็บ่มีเงินกีบ เขาก็รอให้ค่าเขาเงินกีบย้ายมาได้อยู่
ปกติเป็นแต่คนไทย เป็นคนลาวเมื่อคืน
จักหน่อยจะกิน มันเย็นก่อน
ปินเลย
ชวนเฮาเลยดี เวลาไทยมันก็บ่ให้
นี่นั่น เจ้ามันเอาไปแล้ว
มันบ่เย็นแล้ว แต่ปกติเจ็บแข้วบ่กินน้ำเย็นน้ำเค็ม
เศร้าเลยดิ
มันคือสิมาเศร้าไว้แท้ เส้นเลนเด้อ
มื้อนี้จะไปเอากำปั้นตีปากของอยู่บ้านเจ็บนะ
เมื่อวานก็ไม่ยังเอื้อยมันบอกว่ามันเข้า
ถือเข้าเขาได้
ตีเข้าจะมันไข้
จะเป็นจุเพิ่น
เธอมากินข้าว ไอ้มา
กินข้าวก่อนอีร้อย
อย่าพาป๋ากินข้าวก่อน ซอยเขายังสิซื้ออยู่
โอ้ นางก็สิประจำอยู่นี่ มันเบิดพุ่นแล้วยังจังเมือ
คันหนาวเขาเข้าฮ่มเด้อ ยันออกรถกัดแต่ฮ่มเด้อ
มากินได้ไหมไอ้ มากินบ่ ตาย อ้ายเขาหากับข้าวมาให้สู่กิน เพราะว่าบ่กินจักคำเลย
เขาจ่อไว้บ่ มันบอกตอนนี้เลย
นี่หาแล้วตุ้ยไปหาไม้
มันบ่มีผู้ตัดให้มัน
เขาก็เบิดแล้ว
ใส่หล่อๆ มันมาอยู่ตรงนี้จ้า มีปลาลูกปลาเต้า โอ้ย แม่ก็กินฮอดอยู่ปีใหม่มันโทรมาอยู่เฮ้ย เมียมันโทรไป มันสิขึ้นมาสงกรานต์นี่ สิขึ้นมาอยู่มันว่า อยากไปให้สิแตก อยากไปว่าอยู่บ้านก็บ่มีเด็ก อุตส่าห์อยากส่งนิดส่งใจก็ได้อยู่ ไปก็ไปบ่
อยากลองเบิ่งเฮ้ย อยากไปไทยเบิ่ง หาว่ามันได้กว่าอยู่ลาว พอได้เฮือนได้ซาน
นั่งกินแล้วแม่ ข้าวตกไปเฮ็ดงานกับพ่อมันอยู่โซน
อืม
ถ้าได้แล้วปีนี้ปีนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ ยังอีก 6 ปีเท่านั้น
ก็คือสิตาย
เยอะ มันกำหนดมันก็อายุส่ำนั้น อย่ามาว่าเด้อ ไผสิไปเก็บขี้เก็บเยี่ยว 80 เศร้ากินผู้ชายได้ก็ตาย แต่ว่าอยากอยู่เฮ็ดหยังมันยากเขา
เมืองนอกก็เฮ้ยจะสิ 80 นะ
นั่นน่ะ เจ้าเฮ็ดทางกล่อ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 ง เพิ่นสิได้ฮอด 80 ได้ 50 เท่านั้นแล้ว
บ่ตายจุดเทียนนั่นน่ะอิสระ
ลาวว่าเซาสี่จังค่อยตายนั่นเด้
แต่มันเริ่มอยากเซาแล้วอันนี้นะ
เซาเนี่ยแล้วลาวแฮงกะคันแข้วเดี๋ยวนี้
มึงพูดไก่ได้ไหม
ผู้ใส่หมวกแดงนะจะเป็นเด่นกว่าหมู่
อย่าลืมคุณเราเป็นสาว
เนาะ
จะเป็นเลิศ
มีในนี้
แม่นางนั่นเด้ เราก็ 60
แล้วก็ยังอยู่กับผัว
เราแห้งแล้วมันเป็นกับผัวโอ้ยคือห้าวบ่น้อยบ่น้อยไปเฮ็ดได้คือลาวเนาะ
แม่ซิงมันเด้เรา
กะยากว่าผัวกับบ่ได้เป็นตาแซ่บ
บ่ได้ทำจะไป
เดี๋ยวเรื่องเห็นมันง่ายอยู่
กินได้ดอกยอมเขาไว้ไว้
เอ้า ทำไมกินแก้วใจเนาะ
ไป
โอ้ย เอ็งกินมาแล้วเฮ้ย มาช่วยกินไม่ใช่แบบ
ทำมันกับแม่นกับแม่น
เป็นได้ของตัวเองเฮ้ยงั้นก็ดีเบิดเลยเนาะ
บ่ได้ แต่บ่ได้เคยพ้อเด้อ ของเหม็นเด้อ
มันคือฮู้ว่าเขาทำเหม็น แต่ก็บ่พอ
โอ้ย
เออ
ผู้หนึ่งก็สิฮู้กับอีต้อมนั่นไปซีแตกแล้วถือของเหม็นแหละมาลวดใส่เฮา มันก็ฮู้จัก
เออ บ่แม่นเจ้ากินก่อนบ่
ของบ่ได้ล้างเลยมันมีกลิ่น
บ้านนี้เขากินได้ ย่างมานำก้นกันบ่ทันได้ซีแตกอะเหม็นแหละ โอ้ย เอาไปถิ่มให้มาเด้อ
ต่ำปานนั้น
มันเหม็นเอ้ย มันเหม็นอีหลีเด้อเฮ้ย
โอ้ จะแม่น
ซ้ำเอาเกลือเสียเฮ็ดปลาแดกสามมื้อยังบ่ได้คั่น
บอกเป็นของตัวเอง
บ่ ฉันบ่เคยพ้อของเหม็น
ก็เดี๋ยวว่าเจ้าน่ะเคยพ้อ
พอแต่ฉันเกิดได้ไงบ้าง
สบู่กับนกแก้วล้างสองก้อนแต่ยังเหม็นเหนียวเหนียวเป็นอย่างก็นะ
ฉันบ่ได้เคยพ้อของเหม็นเด้อ พอแต่ฉันเกิดได้ไงบ้างเด้อจ้า
บ่าวไทยเมนนางว่า กับเป็นที่ไม้ปอกของนางเกาะทั้งหลายเลยนางว่า นางก็ว่าสวรรค์มาโปรดนี่นะ อันแต่ละมื้อแต่ละเว็นนั้นบ่ได้อันนั้น แต่ละมื้อหูซออยู่นำยิบจักอยู่นะนางว่า อยากลูกใส่ข้ามกิน แต่เมื่อนั้นก็ว่าสวรรค์มาโปรดแล้วนะ เจแลนอยากกินน้ำ เอาเท่าใดเลยนะก็ว่า ไว้แล้วนะ ว่าเดี๋ยวเจ้ารถถีบเข้าไปนั่น เจ้ารถถีบเข้า
กินน้ำก็จะเมียหนอนบ่ เฮ้ย กินน้ำก็จะเมียหนอน
แล้วกินน้ำมันนี่แหละ มันเย็นแล้วบ่
กินน้ำชาเขียวบ่ อย่าหนอนอยู่เฮ้ย
ชาเขียว ช่วงนี้นะยังไปเป็น อุ้ย
การ
ไปเป็นแม่ครัว
สิแตกน้ำเขียวได้สิบ่อยากนอนบ่
3 เดือน 4 เดือนแล้ว
เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย อยู่ในงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เว้ากันไปกัดกันไปเนาะ เรื่องผู้ชายพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องใส่เฮ้ย มื้อคืนนี้จะมาสิแตกเขาอีแขกนะ แซ่บว่าทำบีแข้ง
โอ้
4 ทุ่มปล่อยให้มันมาส่ง มึงบ่ปล่อย มึงเสียลูกค้าเลย กูบ่ได้ว่าสิโทรหามึงเด้อ
อืม
4 ทุ่มมันมาส่ง บัดนี้มันเมือฮอดเฮือนอีก เออ เมือแล้วมาอีก แล้วเมือแล้วมาอีก แซ่บเลย
อืม
มึงมาเอาไป เฮ้ย กูบ่เมือเอาดอก กูสิยาสิแตกบ่อนไป มึงเสียลูกค้าแล้วมึงก็ยังมาจ่ายยา เออ กูสิไปเพราะว่า
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอก เบิดสุขุสุคนนั่งกัดกันอยู่ในนี่แหละ
นั่งกัด เออ เลิกข่าวเพิ่นใกล้สิมรณะแล้ว 50 แล้ว
บ่มากินทานมัน
เฮ้ย เอ้ย จ่ายกับให้นะ ผู้ชายนั่นแหละก็สิลงเลยเนี่ย ผู้ไข่เดียวกับช่องไข่กันยัง อันนี้เอ้ย นะสิแตกมาจนเบิดกว่ากับไข่เฮา ไข่เดียวกับพ่อ อันนั้นสิแตกในคันนา โอ้ย ขึ้นมาเต้นขึ้นมาไวๆ กันเดียวว่าอีแบบไข่เดียวสู้อีเลย
<laughs> ว่ามันชัดๆ มึงอะ
ผู้ชายเป็นสิแตก
แล้วเพราะว่า
เออ
เนี่ยผู้ชายเป็นสิแตกกันอีออกเฮ้ย สองไอ้นอกอีออกกินนอกคนกินอ้าย
เออ
เพื่อนน่ะถือจ้าพอไข่เดียว ไข่หนึ่งจะมันจะจ่ายเท่านั้น แต่เนี่ยมันบ่แม่นมันแล่นขึ้นมาสูงแล้วกูบอก
เว้าให้เราคักหลายเนาะพี่น้อง อ่านแล้ว
ผู้ชายเนี่ยกันถ้าเขาเว้าซื่อออกไปเสื้อหู้ ถ้าบ่อยากเว้าซื่อๆ
เออ
เฮ้ย มันลูกมัน
อืม
สมองทันคอมพุ่น
โพด
บ่จื่อให้สิแตกในนั้นกันเข้าไว้พี่อยู่ในพี่ภาษาของสิบ่ย่าน
นี่ได้แต่จ้าเร็วๆ มาตุ้ย
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็จะอำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสุขุสุคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาแหน่เด้อทุกคน สบายดี
ฉันเล่นผู้ดีสักกันเซ็งอยู่เดี๋ยวเบิดน้ำชาเขียว
ตุ้ย
จ้า สวัสดีจ้า นั่นนี่แหละพี่พอพี่มันกระดังได้จักหน่อย
เอาชาเขียวนั่นแหละ